สวัสดีครับ วันนี้มา รีแอคชั่น หนังเรื่อง How to Train Your Dragon ซึ่งปล่อยตัวอย่าง Super Bowl Super Bowl เป็นรายการอเมริกันฟุตบอลของอเมริกา ที่หนังใหญ่ๆดังๆ มักจะมาปล่อยตัวอย่างที่นี่ เพราะเวลาคนไปดูมันเยอะ แล้วเขาปล่อยขึ้นจอใหญ่ คนที่ดูเหมือนกันได้ไปดูหนัง สามารถเข้าถึงผู้คนได้ คนอเมริกันได้มากมายนะ เพราะฉะนั้นหนังเด่นๆดังๆ มักจะเอามาปล่อยในช่วงเวลานี้นะครับ การแข่งขันอเมริกันฟุตบอล กีฬาอันดับหนึ่งของคนอเมริกันนะ เรื่องนี้ How to Train Your Dragon ก็มาปล่อยเหมือนกัน หนังที่จะมาปล่อยต้องมั่นใจว่าจะดังและก็ทำเงิน เพราะว่ามันแพง 30 วิ 8 ล้าน และ How to Train Your Dragon เอามา 40 วิ น่าจะคิดว่า เฮ้ย 8 ล้าน 40 วิ หยวนๆกัน อาจจะลดให้อะไรเงี้ยมั้ง ผมว่านะ เรามาดูไปพร้อมๆกันครับ 40 วิ มีอะไรตื่นเต้นมาจากตัวอย่างแรกที่เอามาก่อนหน้านั้นไหม มาดูครับ ไอ้เขี้ยวกุด ฮิคคัพไปช่วยมัน
Kill a dragon.
นี่ ฉากเด็ด ฉากขาย
First to ride one, though.
All right, bud, you ready? Come on.
เจอราร์ด บัตเลอร์
Here it comes!
How to Train Your Dragon, rated PG.
โอ้โห สั้นๆนะพี่น้อง ถึงสั้นแต่ว่าผมไม่เห็นอะไรมันเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่ามันก็ตูมตามเหมือนกัน เราเห็นว่า เฮ้ย มันมีมังกรตัวร้ายตัวหนึ่งที่เป็นพ่นไฟได้นะ เรื่องนี้เราเห็นบรรยากาศ ผมบอกตรงว่ามันเหมือนการ์ตูนเด๊ะๆเลย เวอร์ชั่นคนแสดง บรรยากาศหรืออะไรเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างจากการ์ตูนเลย แค่เปลี่ยนจากตัวการ์ตูนเป็นคนแสดงแค่นั้นเอง แต่ไอตัวฮิคคัพ ไม่ใช่ตัวฮิคคัพ ไอเขี้ยวกุดเนี่ย เหมือนการ์ตูนเด๊ะเลยนะ แม้แต่ผิวหนังหรืออะไรเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย เรื่องนี้เขาไม่ได้คิดจะเอาเนื้อเรื่องใหม่ไหม เขาเอาเนื้อเรื่องเดิมๆไหม ฉากเดิมๆ เรื่องราวเดิมๆ กลิ่นอายเดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนใหม่เลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะไปคาดหวังว่ามันจะได้อะไรใหม่ๆจากเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับ ตามที่ผมดูแล้วเนี่ย แต่เรื่องนี้ผมมั่นใจว่าพันล้าน เพราะว่าเมื่อก่อนผมทายเรื่องโมอาน่า และก็บอกว่ามันจะพันล้าน และพันล้านจริงๆนะ อารมณ์อย่างเงี้ยเข้าถึงผู้คนส่วนใหญ่แน่ๆพี่น้อง เข้าถึงมหาชนเขาเรียก ไม่ใช่ขวัญใจนักวิจารณ์ แต่นักวิจารณ์ก็อาจจะชอบก็ได้นะ เหมือนโมอาน่านักวิจารณ์ไม่ได้ชอบเท่าไหร่เลย ยังพันล้านเลย เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเลยพี่น้อง เขาว่าหน้าหนังมันน่าดู รับรองพันล้านแน่ๆ เรื่องนี้ผมการันตี พลาดเมื่อไหร่เราก็หน้าแตกแหกยับเยินแล้วพี่น้อง อ่ะ พี่น้องคิดว่าไง เรื่องนี้น่าดูไหม ผมว่ามันลอกอันเดิมมา ลอกภาคแรกๆมา ทั้งเนื้อเรื่องกลิ่นอาย บรรยากาศนะ แต่ว่ายังไงคนก็ดู เพราะมันน่าดู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไท ใจบันเทิงกันด้วย มีอะไรคอมเมนต์ได้ สวัสดีครับ